สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเต่าน้อยคอยตรงนี้ เพราะโลกมันยาก คนข้างๆจึงสำคัญ ผมคือเพื่อนข้างๆของคุณที่จะมานั่งเล่าเรื่องราวเล็กๆ ที่อาจทำให้หัวใจของคุณอุ่นขึ้น และมีแรงก้าวต่อไป ในตอนที่ผ่านมาเราได้คุยกันเรื่อง การปล่อยวางความคาดหวัง ว่าเมื่อเราวางสิ่งที่ถ่วงใจลงได้ หัวใจก็จะกลับมาเป็นอิสระ เบา และพร้อมที่จะเดินต่อ และในวันนี้ผมอยากชวนคุณมาสำรวจสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด แต่เรามักมองข้ามไปเสมอ นั่นก็คือ การใช้ชีวิตอย่างมีสติ living with mindfulness เพราะบางครั้งเรามัวแต่กังวลกับอนาคต หรือจมอยู่กับอดีต จนลืมว่าความสุขจริงๆ ซ่อนอยู่ในปัจจุบันที่เรากำลังหายใจอยู่นี่เอง ถ้าคุณพร้อมแล้วมานั่งพักใจและออกเดินทางไปด้วยกันครับ
สติคือการกลับบ้านของหัวใจ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ เสียงดัง และแรงกดดันจากรอบด้าน เรามักรู้สึกเหมือนตัวเองหลงทาง หัวใจล้า และหาความสงบไม่เจอ หลายคนพยายามหาคำตอบจากสิ่งภายนอก ทั้งความสำเร็จ เงินทอง หรือการยอมรับ แต่สิ่งเหล่านั้นมักให้ความสุขเพียงชั่วคราว ก่อนที่ความว่างเปล่าจะกลับมาอีกครั้ง แท้จริงแล้ว ความสงบและคำตอบที่เราตามหา ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย มันอยู่ตรงบ้านของหัวใจ และกุญแจที่จะพาเรากลับไป ก็คือ สติ สติคือการตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน มันคือการหันมาใส่ใจสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ การหายใจเข้าออก ความรู้สึกที่อยู่ในกาย ความคิดที่ไหลมา และอารมณ์ที่ผ่านไป โดยไม่ตัดสิน ไม่เร่งรีบ และไม่ผลักไส เพียงแค่รับรู้ว่า ตอนนี้ฉันกำลังเป็นแบบนี้ ทุกครั้งที่เรากลับมามีสติ ก็เหมือนเราได้กลับบ้าน บ้านที่อบอุ่น ปลอดภัย และซื่อสัตย์กับเราที่สุด บ้านที่ไม่ต้องสร้างใหม่ ไม่ต้องเดินทางไกล เพราะมันอยู่ในตัวเราตลอดเวลา เพียงแค่เรายอมวางความฟุ้งซ่านลง แล้วหันกลับมาอยู่กับลมหายใจ หัวใจก็ได้กลับบ้านทันที สติช่วยให้เรามองเห็นความจริง ในวันที่ความคิดสับสน และอารมณ์ปั่นป่วน สติเปรียบเหมือนแสงไฟที่ส่องทางให้เราเห็นว่า อะไรคือความจริง และอะไรคือเพียงเงาแห่งความกลัว เมื่อเรารู้เท่าทัน เราจะไม่จมอยู่กับความทุกข์ แต่เลือกที่จะก้าวต่ออย่างมีความสงบ สติคือการพักหัวใจ ในชีวิตประจำวันที่เต็มไปด้วยหน้าที่และภาระ การได้หยุดสักครู่เพื่อกลับมาหายใจ และรับรู้ตัวเอง คือน้ำใจเล็กๆ ที่เรามอบให้กับหัวใจของเราเอง มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่คือของขวัญที่มีค่าที่สุด ดังนั้น สติไม่ใช่เพียงเทคนิคการฝึกจิต แต่คือการกลับบ้านของหัวใจ บ้านที่เราสามารถพัก เรียนรู้ และเติมพลังให้กับตัวเองได้เสมอ ทุกครั้งที่รู้สึกหลงทาง ลองหายใจลึกๆ และบอกตัวเองว่า ฉันกำลังกลับบ้าน และบ้านของฉันคือปัจจุบันนี้เอง
ทำไมการอยู่กับปัจจุบันจึงเปลี่ยนชีวิตได้ หลายครั้งเราคิดว่าชีวิตจะดีขึ้นก็ต่อเมื่ออนาคตเป็นอย่างที่หวัง หรือเมื่อเราสามารถแก้ไขอดีตได้ แต่ความจริงแล้ว สิ่งเดียวที่เรามีอยู่จริง ๆ ไม่ใช่อนาคตหรืออดีต หากแต่คือปัจจุบันที่เรากำลังหายใจอยู่นี้เอง และการเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้อย่างสิ้นเชิง หนึ่ง. ปัจจุบันคือพื้นที่เดียวที่เราสามารถลงมือทำได้ อนาคตยังมาไม่ถึง อดีตก็ผ่านไปแล้ว สิ่งเดียวที่เราควบคุมและสร้างสรรค์ได้คือตอนนี้ ทุกการตัดสินใจเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน คือสิ่งที่หล่อหลอมอนาคตของเรา หากเราอยู่กับมันอย่างมีสติ เราก็จะเลือกได้อย่างชัดเจนขึ้น สอง. การอยู่กับปัจจุบันช่วยลดความกังวลและความเสียใจ ความกังวลส่วนใหญ่มาจากการคิดถึงอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น ส่วนความเสียใจมาจากการย้อนกลับไปในอดีต การกลับมาอยู่กับปัจจุบันทำให้ใจเราหลุดจากวงจรทั้งสอง และได้พักจากความคิดที่ไม่สิ้นสุด สาม. ปัจจุบันทำให้เราเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ รอยยิ้มเล็กๆ ของเพื่อนข้างๆ กลิ่นกาแฟยามเช้า หรือแม้แต่การได้หายใจอย่างสงบ ทั้งหมดนี้คือสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในปัจจุบัน การรับรู้และชื่นชมสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ทำให้ชีวิตเราเต็มไปด้วยความสุขง่ายๆ ที่แท้จริง สี่. การอยู่กับปัจจุบันช่วยให้เราตัดสินใจด้วยความชัดเจน เมื่อเรามีสติอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ เราจะไม่ถูกครอบงำด้วยความกลัวหรือความคาดหวังมากเกินไป เราจะเห็นสถานการณ์ตามที่มันเป็น และเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับหัวใจของเราได้ดียิ่งขึ้น ห้า. ปัจจุบันคือประตูสู่ความสงบในใจ ทุกครั้งที่เรากลับมามีสติ เราจะค้นพบว่าความสงบไม่เคยหายไปไหน มันอยู่ตรงนี้เสมอ เพียงแต่ถูกกลบด้วยเสียงรบกวนจากความคิด เมื่อเรากลับมาสู่ปัจจุบัน เราก็กลับมาสู่ความสงบในตัวเอง ท้ายที่สุดแล้ว การอยู่กับปัจจุบันไม่เพียงเปลี่ยนชีวิต แต่เปลี่ยนวิธีที่เรามองชีวิต มันทำให้เราเลิกวิ่งตามสิ่งที่ยังไม่เกิด และเลิกจมอยู่กับสิ่งที่แก้ไม่ได้ แต่เลือกที่จะอยู่ตรงนี้อย่างเต็มหัวใจ เพราะปัจจุบันคือของขวัญที่ชีวิตมอบให้เราในทุกลมหายใจ
แบบฝึกหัดง่ายๆ ในการฝึกสติทุกวัน การฝึกสติไม่จำเป็นต้องซับซ้อน หรือใช้เวลานานจนเป็นเรื่องยากเกินไป ความจริงแล้วเราสามารถสอดแทรกช่วงเวลาของสติ ไว้ในชีวิตประจำวันได้อย่างง่าย ๆ และสิ่งเล็กๆ เหล่านี้เองที่จะค่อยๆ สร้างความเปลี่ยนแปลงใหญ่ให้กับหัวใจของเรา หนึ่ง. ฝึกสติด้วยลมหายใจ เริ่มต้นเพียง หนึ่งถึงสาม นาทีต่อวัน นั่งหรือนอนในท่าที่สบาย แล้วหายใจเข้าออกช้าๆ รับรู้ลมหายใจที่ผ่านเข้ามาและออกไป โดยไม่ต้องพยายามควบคุม แค่สังเกตมันอย่างอ่อนโยน วิธีนี้ช่วยให้ใจสงบและกลับมาอยู่กับปัจจุบันทันที สอง. ใช้สติในกิจวัตรเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำ ล้างหน้า หรือเดินไปที่ทำงาน ให้ลองตั้งใจอยู่กับสิ่งที่กำลังทำอยู่จริง ๆ เช่น รสสัมผัสของน้ำ ความเย็นที่ผิว หรือเสียงเท้ากระทบพื้น นี่คือการฝึกสติในชีวิตจริงที่ทำได้ทุกวัน สาม. ตั้งเวลาหยุดเงียบสั้นๆ เช่นก่อนนอนหรือหลังตื่นนอน เพื่อปิดเสียงรบกวนรอบตัว แล้วนั่งเงียบๆกับตัวเองสักห้าที สังเกตความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้นโดยไม่ตัดสิน ความเงียบสั้นๆ นี้จะเป็นเหมือนการรีเซ็ตหัวใจ สี่. ฝึกสติผ่านการฟังคนอื่น เวลามีคนพูด ลองตั้งใจฟังโดยไม่ขัด ไม่รีบตอบ และไม่ตัดสินทันที การฟังอย่างมีสติจะทำให้ความสัมพันธ์ลึกซึ้งขึ้น และทำให้เราเข้าใจผู้อื่นอย่างแท้จริง ห้า. ใช้สติเป็นเครื่องมือรับมืออารมณ์ เมื่อรู้สึกโกรธ กังวล หรือเศร้า ให้อยู่สักครู่แล้วหายใจลึกๆ รับรู้ว่าตอนนี้ฉันกำลังโกรธ กังวล หรือเศร้า แค่ยอมรับโดยไม่ผลักไส ก็ทำให้อารมณ์ค่อยๆ คลายลงเอง หก. เขียนบันทึกสติ หรือ Mindful Journal ก่อนนอน ลองเขียนสั้นๆว่า วันนี้เรารับรู้หรืออยู่กับปัจจุบันในช่วงเวลาไหนบ้าง การบันทึกช่วยสะท้อนว่าเราใส่ใจชีวิตตัวเองแค่ไหน และค่อยๆ ปลูกนิสัยสติให้แน่นแฟ้นขึ้น ท้ายที่สุด การฝึกสติไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ด้วยใจที่ชัดเจนและอ่อนโยน การเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆทำให้เราค่อยๆ สร้างบ้านของหัวใจที่มั่นคงขึ้นทุกวัน
และนี่ก็คือสิ่งที่เราได้คุยกันในวันนี้ เรื่องของการใช้ชีวิตอย่างมีสติ เราได้เห็นแล้วว่า สติคือการกลับบ้านของหัวใจ ที่พาเราเชื่อมโยงกับปัจจุบัน เราได้เข้าใจว่า การอยู่กับปัจจุบันช่วยเปลี่ยนมุมมองชีวิต และลดความกังวลหรือความเสียดายได้มากเพียงใด และเรายังได้ลองมองเห็นวิธีง่าย ๆ ที่เราสามารถฝึกสติได้ในทุกๆวัน อยากฝากประโยคกำลังใจไว้ครับ สติคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเองในทุกลมหายใจ ถ้าวันนี้คุณได้แรงบันดาลใจเล็กๆ อย่าลืมกดติดตามเต่าน้อยคอยตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้เป็นเพื่อนข้างๆกันต่อไป และในตอนหน้าเราจะพูดถึงเรื่องการให้อภัยตัวเอง self forgiveness เพราะบาดแผลหลายอย่างไม่ได้เกิดจากคนอื่น แต่เกิดจากการที่เราโทษตัวเองเกินไป และการเรียนรู้ที่จะให้อภัยหัวใจของตัวเอง คือก้าวสำคัญสู่การเยียวยา แล้วเจอกันในตอนหน้านะครับ เพราะโลกมันยาก คนข้างๆจึงสำคัญ แต่ถ้าเรามีกันและกัน ทุกอย่างก็เบาลงเสมอ